สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TikTok และชาว Facebook นะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับกับ โยพันล้าน channel นะครับผม วันนี้ก็จะไปตลาดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆจะมาเดินตลาดสดบางกะปิ ให้เพื่อนๆได้ดู อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงโลตัสใหญ่แล้วนะฮะโลตัสบางกะปิ ไปเราไปเดินตลาดกันดีกว่า
อยากเพิ่มมูลไปอย่างนี้
แล้วก็ผักกาดหอมครึ่งโลครับ
ครับ ผักทูสองการออมโลกห้าครึ่ง
ผักกาดหอมครึ่ง
ครึ่งแล้วก็เอาชุดเดิมไหมเนี่ย
เอาขึ้นช่าย20 บาทครับ
ไก่20
ครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมไปเดินตลาดมาแล้วเนาะผมก็ซื้อของมา นี่นะฮะ ก็ ดูในกล้องเหมือนมันน้อยนะแต่หิ้วมาตะกี้นี่ เล่นซะปวดแขนเลยทีเดียว โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูของที่โลตัสใหญ่กัน เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเดินไปดูของกันดีกว่าเนาะเวลาเราเหลือเยอะว่างั้นไปกันครับ ขึ้นไปดูของบนห้างกันเนาะเพื่อนเนาะ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปเดินตลาดมาแล้วก็ ขึ้นไปเดินดูของที่โลตัสมานะ เราก็ต้องรีบกลับไปที่ร้านแล้วทีนี้ เพราะว่า มันสายแล้วล่ะ ไปกลับไปที่ร้านกันดีกว่าเรา ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปขนของลงจากรถดีกว่า ไปกันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ จัดของ เกือบจะเสร็จแล้วเนาะ แล้วตอนนี้ น้ำซุปเราก็ได้แล้วเนาะเพื่อนๆน้ำซุปเดือดแล้วนะครับ พร้อมที่จะเปิดหน้าร้านได้ อันนี้คือผักกาดขมนะครับเพื่อนๆเอามาใส่เกาเหลาเนาะ เกาเหลาปลาเกาเหลาเย็นตาโฟปลานะเพื่อนๆเนาะ ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เราก็ พอแค่นี้กันก่อนเนาะเอาไว้ คลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเยอะๆพรุ่งนี้วันอาทิตย์ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะถ่ายที่ตลาดให้เพื่อนๆได้ดูเยอะหรือเปล่า คนน่าจะเยอะเนาะที่ตลาดเนาะ เพราะว่าทุกวันอาทิตย์นี่คือ มันเป็นวันหยุดเนาะ คนใช้แรงงานเขาก็ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดเยอะเลย แล้วก็ชาวต่างชาติของเรานะครับเพื่อนๆ พี่น้องชาวต่างชาติเขาก็ไปซื้อของ <laughs> คือเวลาเขาเดินเขาจะเดินไม่ค่อยหลบเท่าไหร่นะฮะเราก็เลยต้อง ไม่ค่อยจะสะดวกในการถ่าย แต่ยังไงผมก็จะลองถ่ายดูนะครับ ถ่ายได้นิดหน่อยก็ยังดีเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องของผมนะครับ กับ YouTube ช่องโยพันล้าน channel หรือ Facebook ช่องไพศาลแก้วคูณ และก็ TikTok ช่องไพศาลแก้วคูณเหมือนกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ